หมอลำคณะหมอลำขอนแก่นดังๆสมัยตะกี้สู่ฟังกันดู
บ่เลี้ยงหมอลำขอนแก่นได้กี่ดังที่สุดก็คือรัตนศิลป์
รัตนศิลป์เป็นบ่ดัง
เพราะว่ามันเป็นเข้าหมู่ เป็นเข้ามาแต่ปี 2490 มีอินตา มีบัวแก้ววิเศษ
เอา สมมุติอันเอ้ยบ่ได้สมมุติเอาอันเป็นหยังคือว่าก่อตั้งปี 2498 98 หรือ 89
2490 เริ่มเป็นหมอลำหมู่
เหรอ
อืม
อินตานี่บ่เสียงทองนี่บ่แต่ว่าในประวัติเพิ่นคือบ่แม่นจังซั่น
อืม แม่น
หรือว่าเพิ่นมาเขียนใหม่หรือจังใดใหม่เอาแบบเอาคักๆแบบว่าต้นกำเนิดเลยมันเถอะเว้าสู่ฟังเบิ่ง
อันนั้น ที่ข่อยศึกษามาเนาะจากญาเนาะ
อืม
กับฟังผู้นั้นผู้นี้2,000ครับมันในหนังสือสารานุกรมของอีสานก็มี
บ่
เขาบอกว่า 2490 กลุ่มของนายอินตาไทยราช
อืม ทยราช
ตั้งหมอลำหมู่ก่อนเพื่อน ข่อยในมันมี
อ๋อ สารานุกรมของธนาคารกสิกรแม่นบ่
ข่อยมีอยู่ข่อยก็เฮ็ดเป็นหลักฐานไว้อยู่
บ่
แต่ข่อยไปถามยา
อืม
สุนีแล้วก็ว่าแม่นอยู่ดอก 2490 เพราะว่าเรามาตาย 2,400 2,200 2502 จังมาเปลี่ยนเป็นรัตนศิลป์ 004
อ๋อ สี่ นี่คือตามประวัติเขาเจ้า
เพราะว่าเราตาย02เผา03 04รัตนศิลป์ตั้ง
เอาตั้งใหม่อีก
มันขาดแล้ว มันขาดจากเสียงทองมาแล้ว
อืม
แต่กีอินตาเทราชเลยมาเปลี่ยนเป็นเสียงทองมันขาดแล้วจังมาเป็นรัตนศิลป์
อ๋อคือมันยุบวงไปโดยปริยายแล้วแม่นบ่
04 คือมันขาดหัวหน้าตายแล้ว
อ๋อ
ก็จังมาพอเฮี้ยงพอถือพอ เฮี้ยงพอถือพอบุญท่าน
หมอบุญทัน3 คน
สามคนจะมาเป็นบุญ
มาเป็นรัตนศิลป์อินตาไทยราชเนาะอ๋อ
รัตนศิลป์ มันขาดแล้ว
ขาดจากวงเก่าแล้ววันเถอะ
ถูกต้องนี่อันนี้นี่จังถือ
อ๋อ แต่ว่าในประวัติเพิ่นเนี่ยคือเพิ่นเขียนโยงใส่กันเบิดแม่นบ่
ถูกต้อง
คือโยงตั้งแต่เสียงทองเป็นยุคก่อตั้ง
เพราะว่าหลังจากหันเม่นหลังจากหันมาปูหวินผู้เป็นน้อง
อืม
แต่น้องพวกละพอละแม่ดอกน้องเสียสายน้องเพิ่น จังมาอยู่เป็น จังมาอยู่นำ คนเลยเข้าใจว่าพ่อใหญ่วินกับพ่อใหญ่ตายผู้เดียวกัน
อ๋อ ที่จริงคือคนละคน
คนละคน
อ๋อ
พ่อใหญ่วินพอปูวินกับปูอินตาเป็นพี่น้องกันปูอินตาตายแล้วปูวินก็ยังมาคล้อง
อ๋อ
มากับซุ่มพอถือพอเฮี้ยงพอพัน ซุ่มพอเฮี้ยงพอพันพอบุญพอใหญ่บุญท่าน
อืม
ได้เป็นนี่ละเป็นหมอลำมา
อ๋อ
แล้วหมอลำรัตนศิลป์ก็เรียกว่า อันนี้คือเพิ่นตั้งก่อนหมู่เพิ่นพามเฮ็ดก่อนหมู่
อ๋อ
ก็มีบัวใจวิเศษ
อืม
ก็มีแสงอรุณศิลป์ญา ย่าแสงอันผู้เป็นอาจารย์ของพ่อเบียบเนี่ย
บรรสาวัตถี
บรรสาวัตถีคุณแม่แสงอรุณน้ำคันที่นี่แหละ
คือมารุ่นหลังอีก
เพิ่นรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันแต่ว่าตั้งที่หลัง หรือว่าเป็นหมอลำ
ไล่ๆกัน
ไล่กัน
ไล่ๆกัน หมอลำตะกี้มันถอดหากัน
มันบ่ไกลกันเนาะบ้านสาวัตถียุงสี่เนาะบ้านโนนกูสาวัตถีเนาะ
เออ
บ้านเอียก็เรานะดี
แล้วดีมันก็ตรง
มัน ท้องที่เนาะ
โซนมาเดียวกันไล่มาเนี่ย
เออ
มาเนี่ยมาสางเข่าจุดมันอยู่สางเข่านี่เด้
บ้านทุ่ม
เออจุดอยู่สางเข่า
ศูนย์ใหญ่แม่นบ่อยู่หั่น
แม่น
เขาเจ้าคือได้ใส่ว่าสางเขามันคือหยัง
มันมีหม่องรับซื้อเข่าเด้
อ๋อก็เลยว่าช้างตลาดช้างข้าวบ้านทุ่ม
แต่กี้
มันเป็นสี่แยกบ้านทุ่มเนี่ย
แม่นตั้งแต่คนแต่กี้เพิ่นสมัยขี่เกียนเพิ่นมาแต่พุ่น
ชุมแพบ่
เพิ่นมาแต่ทางบ้านนั่นหนองเลียเพิ่นมาแต่ทางบ้านหนองพอกหนองผือบ้านดอนหาบาทบ้านดอนเพิ่นลัดมีทางเกียนมาฮอดบ้านทมเพีย
อ๋อ
มันลัดหากันฮอดบ้านสวัสถีพุ่น คันออกไปทางพุ่นบ้านนั่น ม่วงหวอกม่วงหวานบ้านทางพุ่นมันก็ลัดมาสวัสถีได้
คือบ้านทุ่มมันเป็นศูนย์กลางเนาะ
แม่น
ไปทางพายืนก็ได้เนาะ
แม่น
ไปทางบ้านผือก็ได้เนาะ
แม่น
เข้าในเมืองก็ได้แม่นบ่
แม่นบ้านสา
บ้านเรานะดีอยู่หม่องใดบ้านเรานะดี
แล้วดีกับฝาก ไปทางที่ไปอันทางเส้นที่ไปอันพระยืนนี่แหละ
บ้านเรานะดี
เออฝากเรานางงามไปมันแล้วนะดี
อ๋อแต่ว่ามาขึ้นตำบลพุ่นแต่ว่ามันมาฮอดพี่แม่นบ่ฮอดในเมืองพี่แม่นบ่
ตำบลเล่านาดีโอ้ตำบลนั้น ตำบลเป็นตำบลเล่าดี ลืมฮอดชื่อตำบลไป
ตำบลเรานะดีตำบล
มันบ่เป็นตำบลบ้านเรานี่บ่เป็นตำบล
อ๋อบ้านเราดีบ่ได้ตำบล
ไม่เป็นตำบล
ฮะ ตำบลเมืองเก่า
บ่มันลืมข่อยเดี๋ยวลืม
บ้านสะอาดนี่ตำบลหยัง
ตำบลเมืองเก่า
ตำบลเมืองเก่าอันละบ้านพรสวรรค์ตำบลหยังตำบลบ้านเป็ด
ตำบลเป็ด
อ๋อแต่บ้านเราดีบ่เป็นตำบลแม่นบ่
พรสวรรค์ออกจากบ้านสะอาด
พรสวรรค์นี่แยกออกจากบ้านสะอาดคนละฟากถนนบ่
เออ บ้านพรบ้านสะอาดอยู่พุ่นบ้านพรสวรรค์อยู่ทะแย่งกันอยู่หนาโล่งหมูเพีย
อ๋ออยู่หม่องสี่แยกเพีย
แต่อื่นคือโล่งต้ม
ลงต้ม
เรามีโล่งต้มเราเขาเลยเอิ้นบ้านพรสวรรค์
อ๋อ
แต่กินมีคอกหมูอยู่หั่นน่ะย่ามไปซ้อมล่ำสิตายตัวหมอลำ
บ้านสะอาดที่ว่านี่ ต้นกำเนิดของอินตาแม่นบ่ของพ่อครูอินตาแม่นบ่บ้านสะอาดเนี่ย
บ่บ้านสะอาดเป็นบ้านพ่อถือเพีย
บ้านพ่อถือซื้ออะไรบ้านพ่อครูอินตาอยู่ไส
บ้านเราน่ะดี
บ้านเราน่ะดีก็คืออยู่พุ่นทางไปพายืนพุ่นน่ะ
เออ
อ๋ออัน
สำนักงานหมอลำอยู่หั่น
สามแยกที่เป็นบ้านตรงมองหันสามแยกที่ไปจากไปหันไปบ้านทุ่มแล้วไปพายืนแล้วก็มาทางเพีย
เออ
อันนั้นเขาเอิ้นสามแยกอีหยังสมัยตะกี้
สามแยกเรานางงาม
อ๋อเราดีขึ้นไปพุ่น
เออถนนเราน่าดีได้แต่สิทธิ์มานี่
อ๋อ
ถนนเราน่าดีนี่
มาตัดสี่แยกเนี่ยที่จะไปบกสเนี่ยเขามาในเมืองเนี่ย
พ่อใหญ่กำนัน วิรัตวิริตยังเนี่ยแหละ เราเป็นกำนันนั่นกุลผาสุข
อ๋อ
เรามีกำนันอิทธิพลที่สุดในเมืองขอนแก่น
บ่เขาใหญ่บ่คือแดดอะไรบ่
เออ
ใหญ่มาทักพี่
เขาจ้างย่านแดดเนาะ
โอ้ยมันเหลื่อมตาเนาะ
<laughs> ง่ายง่ายง่ายจ้ะ
อย่าเฝ้าเด้อมันยกเตียงมาพี่มันเหลื่อมตาบ่เห็นหอดยังพี่
มันบ่
ง่ายไหมพี่ เออเพีย เหลื่อมตาจนบ่เห็นอีหยังเนาะเออพี่ แต่อยากหัวเหลื่อมตาย่ายบัดนี้ย่ายมองนางมันบ่เห็นหุงซั่นแหล้วคอยใส่แว่น
นี่ แต่คนตาบ่ดี
เออเพีย นี่อ่ะบัดนี้คุยต่อ เออใครแน่บัดนี้ มันเหลื่อมเนาะบ่เห็นหุงเอาเว้าต่อบัดนี้เอา
บ้านเราน่ะดีนั่น นี่คือเขาเอิ้นบ้านเราบูด
บ่ระบูดบ่
<laughs> บ้านเราบูดบ้านเราดี เป็นบ้านใหญ่ คนบ้านเราดีนี่ คนผิวดำเด้
บ่
เขาว่าคนทั้งนี้ย้ายมาแต่ทางพูนโคราช บัดนี้มาอยู่พี่
เออ
บ้านสวัสดีก็มาแต่โคราชคือกัน
บ้านสาวัตถีมาจากโคราชบ้านนี้หมอลำสมัยหมอลำอยู่บ้านสาวัตถีนี่ตะกี้คือตะลุ่นแต่เขาคือแม่แสงอรุณ
ยาแสง
แม่แสงแสงอรุณบ่เฮ้ยยังไง
ยาสง
อ๋อ
ยาสงเหลาหา
อืม
แม่แสงแสงอรุณ
อืม
น้ำคันที่
อ๋อ
คุณแม่ปันน้ำตะ รุ่นใหญ่ได้เนี่ย
รุ่นเก่าเลยเถอะรุ่นเก่า
รุ่นใหญ่ล่ำพื้นซุ่มล่ำพื้นพระกามาพื้นเดียว
ลำพื้น พระพามือเดียว
แล้วก็เพิ่นจังมาสอนลูกเต้าออกมาแตกกอแตกกอออกมาสายเมียแซงกับพ่อเบียบ พ่อระเบียบ สายปูบวชกับ
อ๋อ
พ่อข้าน สายอินตากับ รัตนศิลป์ประถม
คือมารุ่นเดียวกันเลยบันเถาะไล่เลียกันเป็นบ่
แม่น มารุ่นไล่เลียกันแต่พ่อเกิดก่อนหมู่มันพ่อใหญ่บัว
พ่อใหญ่บัว
พ่อใหญ่บัวนี่เกิด2453
บ้านนี้หมอลำในขอนแก่นเนี่ยคณะใดเริ่มก่อนหมู่แต่เข้าเลยบันเถาะ
เข้ากว่าหมู่คืออินตา
อินตาเข้าหมู่เริ่มแรกคณะแรกเลย
เข้าหมู่ใหญ่กว่าหมู่พร้อม
อ๋อ
เป็นโรงเรียนพร้อม
บอกมันไปเฮ็ดจังได๋สมัยตะกี้ อยากรับตาเห็นภาพเก่าๆไปจังไดเนาะ
เป็นโรงเรียนให้อยู่ ผู้เจ้าสิมาเรียนเจ้าจงมาเสียเงินเรียน
เอาติ
เทียละ
จักบาท
400หรือ200หรือ400นี่แหละ
อ๋อ
เงิน400สมัยนั้นแพงเลย
อืมๆๆ
มาเรียนล่ำได้กี่เสียเงินเด้เดี๋ยวนี้บ่ได้เสียเด้
อืม
แล้วก็มี บางคนก็เอาเขามากิน
อ๋อ
เพิ่นก็มีผู้สอน
อืม
เพิ่นก็เอาก่อนล่ำให้ ก่อนล่ำเดียวกันนี่ละกันจำปาจำปาก็คือจำปาน้ำกัน
อ๋อ เออ เออ
คือเขียนเราน้ำกันเบิดทองไปน้ำกัน
อ๋อ อืม
แล้วเพิ่นก็สิเบิ่งผู้นี้เป็นโตโกงผู้นี้เป็นนางเอกผู้นี้เป็นแม่เพิ่นสิฮู้จักเด้
อืม
เพิ่นก็ไปเรียนตามนั้น บัดนี้
อืม
ลูกศิษย์เพิ่นหลายเป็นร้อยพุ่นน่ะ
เออ ป๊าด
ยามเป็นเฮ็ดนาก็ไปเฮ็ดนาเด้
บ่
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงม้าให้เพิ่นเด้ ส่วนจะได้เป็นผู้ละคน3 ปีก็บ่ได้ล่ำ
บ่ได้ลำง่ายๆเลยติ เพิ่นเบิ่งจังได๋ว่าคนนี้ต้องเป็นนางเอกคนนี้ต้องเป็นตลกคนนี้ต้องเป็นนางร้าย คนนี้เป็นร้ายผู้ชายร้ายผู้หญิงเพิ่นเบิ่งจังได๋เพิ่นแบ่งจังได๋
ก็ที่คือเฮาเบิ่งนั่นแหละ
อ๋อ
ผู้นี้หน่วยการดี
น้ำเสียงบ่
ย่ำเสียงดีผู้นี้เสียงดีแต่ว่าหากหน้าจังซี่มันหน้าเฒ่าเอาไปเป็นแม่ ผู้นี้เสียงดีผู้นี้เสียงหองเสียงใหญ่ไปเป็นตัวโกง
อืม อืม อืม
เพิ่นสิฮู้จักของเพิ่น
เจ้าโพสต์ขึ้นว่า
อันนี้ว่าเลี้ยงนักพากย์
ติเฮียนน้ำพอกอน้ำคูนักพากย์องค์ประกอบการแสดงหมอลำหมู่หมอลำซุ่มตะกี้เอิ้นหมอลำซุ่มเนาะ
มันเป็นซุ่ม
เพราะว่ามันเป็นซุ่มเด้
เออ
เออแอมอันนี้ใบบักพร้าวนี่แหละเนาะแม่นบ่เฮ็ดมาโยงขึ้น
นี่ได้ล่ำนี่ได้มันก็เป็นซุ่มนี่ก็เป็นซุ่มบ่นี่
เออแม่น ใช่ล่ะ
นี่มันก็เป็นซุ่มอยู่นี่เด้งก็เป็นซุ่มนี่เด้
อ๋อ
เป็นซุ่มเด้
เพิ่นหมอลำซุ่มเนาะคณะหนูพานวิเศษศิลป์
แต่ปี02หนูพานเพิ่นตั้ง
ป้าแต่ 02 นี่02อันสูพานก็เจ้าก่อตั้งแล้วนี่02นี่2502เนี่ยแม่นบ่
แม่นพ่อยินพ่อหนูก็เรียนลำพื้นด้วยกัน
อ๋อเขาจะออกมาจากสายใด
สายพ่อยี่บัว
บัวก็คือบ้าน
พ่อยี่บัวบ้านตันนนกูสายวัฒี
น้ำกูสาวัตถี มาหาทหารมันเถอะคือสายนั่นเนาะเพิ่นเป็นครูเพิ่นเนาะ อายุสมัยเปลี่ยนไปการลำก็เหมือนสมัย ก่อนลำก่อนลำนำบทในหนังสือได้เป็นอย่างเนี้ย
เป็นพันบท
เป็นพันบทลำฉากหนึ่งบ่
ก่อนลำตะจีนเพิ่นที่เขียนเบอร์ไปเด้
เออ
เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4ไล่ไปไล่ไป ค่อยนับได้เป็นพันบท
ต่อเรื่องน่ะ
แม่นเป็นพันนี่หลี
ปฏิโทก็
เพิ่นล่ำตั้งแต่3 ทุ่มฮอดแจ้งเด้
อ๋อ
20กว่าฉากเลยเพิ่นล่ำฉากหนึ่งเพิ่นสามารถดึงได้เป็นชั่วโมง
อืม
แต่ว่าคนบ่เฉียว
คนบ่เขียว
หัวกับหัวไห้ก็ไห้
ก็ให้อืม
สิให้หัวกับหัวคนก็ไห้ก็ไห้
อืม
เงียวขวดบอกเงียว บ่อยากลูกไปไสลูกกินนมข้านี่รับข้า
อ๋อ
คืออรรถรสของหมอลำฟังหมอลำอะไรกี่
อืม
มันม่วน มันม่วนว่าข่อยก็เคยข่อยก็เกิดโดนแล้วข่อยก็ได้ไปไห้ใส่หมอลำคือกัน
อ๋อ
นั่งคำกองมาพ่อลูกย่ามมื้อเช้านี่ข่อยนอนอยู่ข่อยไห้